พามาชมบรรยากาศหน้างานทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างนะคะ นี่ก็เป็นจุดเทดิน ช่วงนี้ก็ตีเล็กอำนวยความสะดวกโดยการขับรถไถนะคะ เพราะว่าบ่มีคนไถบ่มีคนเกตให้ บัดนี้หม้องเทก็ลำบากแหน่ ตีเล็กก็เลยจำเป็นต้องขึ้นรถไถนะคะ ขับบ่เป็นก็ได้ขับพี่น้องเอ้ย อย่าอำนวยความสะดวกให้ทีมงาน เขาบอกว่าเดินหน้าถอยหลังไปไสแล้วขึ้นขับเลยเราไม่เคยคิดเล็กคิดน้อย ขอแค่ทีมงานสะดวกสบายตีเล็กบอกจัดให้ เป็นหยัง อย่าบอกเด้อ มาขับมือเดียวรถไถเพิ่นห่าง เป็นหยังตี
คันชักหลุด
เฮ็ดจังไหนวะนี่
มันหลุดออกจากเบ้ามัน
<laughs> คันชักหลุดพะนะพี่น้องอ่ะจวดต่อเท้า อย่าเจอบาดนี้ แต่ก่อนหม่องนี้เป็นป่าเบิดแล้วถนนมันก็อีรุกขุกขัก เมื่อวานหนุ่มครีมกับป๋าจิตมาดะมามาเฮ็ดทางไว้ มื้อนี้ตีเล็กบูป่า เมื่อวานหม่องนี้รกเบิดเด้ ตีเล็กลูบๆไปก่อน เพราะว่ามันรก เพราะว่าพื้นที่หม่องนี้เราต้องเทเบิดเลยหลังอบต.ทุ่งจังหันนี่ อันนี้ก็เป็นจุดเทดินนะคะ บรรยากาศหน้างานที่ขุดเรายังไม่ได้ไป มื้อนี้พามาชมบรรยากาศที่เทก่อน หม่องเทก่อนว่ามันใหญ่ แต่ก่อนมันรกแรงเด้ เทไปเทมาดันไปดันมา คันทางสะดวกเราก็ทำเที่ยวได้เราก็แล่นง่ายนะคะ เราก็อำนวยความสะดวกให้รถบรรทุก โอ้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  บูป่าแล้วตีเล็ก วันนี้เราวิ่งกันสี่ขุนพลนะคะที่เทสะดวกสบาย เราก็วิ่งได้ไวขึ้น จากเราสิได้สิบเที่ยว เราก็ได้สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบก็มี ถ้าหม้องเทลำบากก็ลำบาก กว่าสิได้แต่ละเที่ยวค่อยไป เพราะว่าพื้นที่มันบ่อำนวย แต่ว่าวุ้นเบิ่งจากสภาพแล้ว เรามีคนมาบรรเทาแล้ว มีคนมาช่วยแล้ว ถนนก็จะสะดวกสบายในการวิ่ง โอ้ มือใหม่หัดขับบ่ธรรมดาเดะเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งถ้าสะดวกระยะทางขนาดประมาณนี้ ตามที่วุ้นตั้งเวลาไว้นะคะ ชั่วโมงหนึ่งรถดำสิได้ประมาณสิบถึงสิบเอ็ดเที่ยวต่อชั่วโมง ถ้าสถานการณ์ถนนสะดวกแบบนี้ วุ้นจับจับเวลาดู รถทางเขาแหม่รถไถเขาเหยียบบักแอลไดขับรถไถทั้งโบกทั้งขับทั้งโบก <laughs> อิ๊ว <laughs> ดับก็หม่องเลยอะสองหนุ่มค่ายสายมัน หนุ่มขากับหนุ่มแดน ไป ไป ไปอีก ไป ไป เบรก ดำเลย คือบ่ยกให้สุด ไป จวด ปกติตีเล็กจะขับเจ้ายอดอัศวินนะคะ คนขับบ่ทันได้มา เพิ่นก็สิบ่ได้ถ่ายคลิป บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป บ่ค่อยได้จับแนวอื่น แต่วันนี้คนขับมาแล้ว ก็จะสบายหน่อย ได้อำนวยความสะดวกได้ขับรถไถ เพราะว่ารถไถคนขับบ่มีพี่น้อง เฮ้ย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  เฮ้ย <laughs> อิ๊ว ตีเล็ก <laughs> เด็กฝึกหัด ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว แม่นบ่พี่น้อง เราขับบ่เป็นเดะ เขาบอกเราใส่เกียร์หน้าเดินถอยหลังเราก็ไปเฮ็ดไป พอได้ให้ทีมงานได้มีหม้องเทหลายๆ อำนวยความสะดวกให้ อันนี้ก็จะเป็นน้องชายตีเล็ก อันนี้ยอดขุนทอง ยอดขุนทอง ยอดขุนทรัพย์ ยอดอัศวิน สายร็อก ร็อกกี้ทั้งสามคัน เมื่อก่อน ก่อนตีเล็กจะมาอยู่กับบุญ เขาก็ทำธุรกิจส่วนตัว คือเขาจะมีรถดำสองคัน คือคันนี้แล้วก็คันสีฟ้านะคะ แต่พอมามีครอบครัวพี่น้องสองคนก็แบ่งกันคนละคัน ไปทำมาหากิน แต่ตีเล็กตอนนี้ต่อยอดออกมาเป็นสองคันแล้ว <laughs> ที่ตัวเขาไปลงหลุมเสร็จแล้วเพิ่น โอเคค่ะ คลิปนี้พามาดูบรรยากาศ จุดทิ้งดิน จุดเทดินของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูกันก้นบ่อว่าเป็นยังไงบรรยากาศ ไว้เจอกันใหม่วุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ